สวัสดีครับ ผมร้อยตรีสุดชาย สุวรรณปัญญา เป็นผู้ฝึกฐานใหม่ หน่วยฝึกฐานใหม่ กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สี่นะครับวันนี้ผม ได้มีโอกาส สัมภาษณ์ตัวแทนของพลทหารนะครับพลทหารวัฒนชัยชำนาญนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาจนถึงวันนี้นะครับผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนแล้ว เราจะมา สัมภาษณ์เขาถึงความเปลี่ยนแปลง ถึงความเปลี่ยนแปลงว่า เขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับ วัฒนชัยตั้งแต่เข้ามาวันเนี้ยเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วเรามีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ตัวเราเองมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะให้ตอบสองประเด็นก็คือด้านร่างกายและด้านจิตใจ
ครับสำหรับด้านร่างกายนะครับคือจะมี การเปลี่ยนแปลงคือมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ มีการพัฒนาอย่างเช่นเวลาเราวิ่งหนึ่งร้อยเมตรอย่างเงี้ยครับเราจะเหนื่อยแล้วแต่ พอร่างกายปรับสภาพได้ปุ๊บก็จะเริ่มปรับได้ครับวิ่งได้ร้อยเมตรปกติเลยครับ ทางด้านจิตใจก็คือจะมีความเข้มแข็งครับมีความอดทนขึ้นนะครับ มีความสามัคคีขึ้นนะครับเวลาทำอะไรกันเป็นหมวดเป็นหมู่
แล้วตอนนี้เรามีโอกาสได้ใส่ชุดฝึกพรางแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
ความรู้สึกแรกก็คือภูมิใจนะครับที่ได้มาเป็นทหารแล้วได้ชุดฝึกมาใส่อย่างเงี้ยครับมีความภูมิใจในการใส่ชุดชุดนี้ครับ
เราสังเกตบ้างไหมว่า ตัวเราเองเมื่อรวมอยู่กับเพื่อนๆเป็นหมู่คณะแล้วเนี่ย มันแตกต่างอย่างไรบ้างกับวันแรกที่ก้าวเข้ามาอยู่พร้อมกันกับวันเนี้ยที่เวลาอยู่พร้อมกันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง
ครับก็คือจะรู้สึกสนิทกันขึ้นนะสนิทกันกว่าเดิมครับจากวันแรกที่เรามาครับคือมีปัญหาอะไรเราจะปรึกษากันตลอดนะครับมีปัญหาอะไรก็จะคอยให้กำลังใจนะว่าตรงนั้นตรงนี้เป็นอย่างงี้นะครับ
เราคิดว่าตอนนี้เรารู้จักเพื่อนๆหมดแล้วยัง
ก็สำหรับผมอยู่หมวดห้านะครับก็รู้จักเกือบจะหมดแล้วนะครับแต่จำหน้าจำหน้าค่าตากันได้หมดแล้วแล้วก็ส่วนคนอื่นเนี่ยก็จะเริ่มทยอยจำได้บางส่วน
พอคุ้นหน้าคุ้นตา
ครับผม
<clears throat> ตั้งแต่เราฝึกมาเนี่ยเราชอบวิชาการฝึกวิชาไหนเป็นพิเศษหรือว่าชอบสถานีการฝึกไหนมากที่สุด
ชอบสถานียิงปืนนะครับเพราะว่า เราเวลาเป็นทหารปุ๊บเราจะรู้สึกแล้วเอ่อเราอยากยิงปืนนะมันได้ยิงปืนจริงกระสุนจริงอย่างเงี้ยครับ
ชอบที่จะจับปืน
ครับ
ครับก็พอเท่านี้ก่อนนะครับพอเท่านี้ก่อนไว้โอกาสหน้าเราจะให้พลทหารวัฒนชัยมาให้สัมภาษณ์ต่อถึงความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่จบการฝึกครับขอบคุณครับ